Oh, Insekten kommen halt.
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจ้แดงสิพามาเลาะเบิงป่าไม้เนาะจ้ะเพราะว่าต้นไม้ที่เจ้แดงกับพ่อใหญ่ปลูกไว้เนาะจ้ะสิมาเลาะเบิง ว่ามันหกผู้ละหญ้าเยอะ ว่าสิมาเก็บเห็ดน้ำละจ้ะแต่เห็ดบ่มีเนาะ
Nicht.
มาจ้ะเจ้แดงสิพาเบิงในป่าธรรมชาติ <laughs> เลาะเบิงต้นไม้เนาะจ้ะ เจ้แดงกับพ่อใหญ่มาปลูกไว้ ปลูกให้ข้าเจ้าล่ะจ้ะ เนี่ยต้นอันเนี้ยผู้ไรหญ้าขึ้นเต็มเลยพี่น้อง สิได้มาถอนหญ้าได้บาทนี่ ปลูกไว้แล้วก็สิได้มาถอนหญ้า เบิ่งดอกไม้ซุ่มนี่พี่น้อง ผู้ล่ะ หญ้ามันขึ้นเนาะพี่น้อง <laughs> ดอกไม้ สิได้มาเฮ็ดออกหมดได้นี่พี่น้อง ดอกไม้มีแต่งามๆจ้าเบิ้ง ในป่า ดอกไม้ในป่า งามบ่จ้า มื้อนี้เข้าป่ามื้อนี้ มาหาเก็บเห็ดจ้า แต่เห็ดบ่ทันได้ออก เห็ดเผิงหวานน่ะมันออกแล้วเนาะจ้าแต่ว่า เขามาเก็บไปแล้วซุ่มเขาหูหม่อง พูดน่ะพี่น้อง ดอกไม้อยู่ในป่าแต่มันงามเนาะจ้ะ สะอ่อนบ่ นี่นี่ที่เจ๊แดงกับพ่อใหญ่มาปลูกไว้ต้นนี่เด้อจ้ะ เห็นบ่ เนี่ย เฮ็ดทุกอย่างรับจ้างปลูกต้นไม้ก็เฮ็ด เอามันทุกอย่างหลดเนาะพี่น้องนี่ต้นอันนี้กำลังสิใหญ่เห็นบ่จ้ะ เนี่ยใบเขียวๆนี่ เขาป่ากะมาสะอ่อนดอกไม้อีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยต้นอันนี้พวกเจ๊แดงมาปลูกไว้บ่เริ่มใหญ่ล่ะจ้ะ เขียวๆนี่ โอ้ยทายดอกไม้พี่น้องเบิ่งไปน้ำเนาะจ้ะเนาะ เขาป่าเขาดงกับพก กล้องมานำโทรศัพท์มานำมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะจ้า นี่แม่พี่น้องดอกอันนี้จักว่าดอกซื้อมันอีหยังเนาะ มันอยู่ในป่าจ้ะมันเกิด พูดนะ ตัดออกแล้วก็ปลูกขึ้นใหม่ได้พี่น้อง อุ้ยต้นอันนี้มันเริ่มใหญ่แล้วจะเห็นบ่ ที่เจ๊แดงมาปลูกไว้ ใหญ่แล้ว บ่ได้เห็ดก็มาถ่ายเอาธรรมชาติล่ะให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้ะ ธรรมชาติดอกไม้สวยๆเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยหญ้าหลาย สิได้มาตัดออกหมดเด้อนี่พี่น้อง เพราะว่ามันขึ้น เดี๋ยวอันต้นไม้ที่เจ๊แดงกับพ่อใหญ่ปลูกไว้นี่ มันสิบ่ใหญ่เนาะจ้ะ เนี่ยสะออน ดอกอิหยังก็บ่จัก เป็นหมากแล้ว แฮ่งแต่สิแพร่หลายแล้วพี่น้องบาดนี่ ถ้าเฮาบ่มาตัดออกเห็นบ่หมากมัน เป็นหมากไปหมดแล้ว แดดก็ฮ้อนฮ้อนเด้มื้อนี่ แดดฮ้อนแห้งจ้า มาตากตาแดดกะแห้งตาหลายอยู่เจ๊แดง โอ้ยสะอ่อนดอกไม้พี่น้อง พูน ทายดอกไม้นี่ละ บ่ได้มาเบิ่งโดนมีแต่พ่อใหญ่มา เพิ่นบอกให้เจ๊แดงมามาถอนหญ้าถอนหยังออกอยู่ แต่มาคนเดียวบ่ได้เนาะจ้าย่าน พอนกลางป่าเลยเด้นี่ ต้นไม้เขาเจ้าตัดออกหมดหม่องนี่พ่อมันเป็นเดินแหละจ้า ตัดออกแล้วก็ปลูกไม้ ปลูกไม้หลายรอบแล้วปลูกยามใดก็ตายยามนั้นจ้า <laughs> มันแห้งหลาย มันบ่มีต้นไม้ต้นใหญ่ เป็นฮ่มให้เนาะจ้ะเห็นบ่ เขาเจ้าตัดออกหมดอ่ะ บัดนี้มันก็เป็นป่า หญ้าขึ้นท่วมเลยจ้ะ ดงดอกไม้ป่าจ้า นี่จ้ะ เจ๊แดงมาปลูกไว้เห็นบ่ต้นสน ปลูกกับพ่อใหญ่ เนี่ย ซุ่มนี่ กำลังใหญ่จ้ะ แต่ว่าหญ้านี่ตีท่วมหลายคักหลายแน่พี่น้องนี่ต้นอันนี้ซะมาหลายแท้นี่ ถ่ายไป ให้พี่น้องเบิ่ง ไปหาเลาะเบิ่งเห็ด ช่วงนี้เห็ดก็บ่ทันมีดอกจ้า ถ่ายเอาดอกไม้สวยๆให้พี่น้องเบิ่ง ดอกไม้ป่า <laughs> นี่เข้าเจ้าเฮ็ด หัวอ้อมไว้เนาะจ้ะบ่ให้กวางเขามากิน อันต้นไม้ปลูกไม้เนาะจ้ะ กวางเขาสิมากินยอดมันอ่ะจ้ะยอดอ่อนๆเนี่ยเข้าเจ้าเฮ็ดหัวไว้นี่จ้ะ เนี่ยกวางที่ชอบกินยอดอ่อนๆแบบนี้ล่ะจ้ะนี่เห็นบ่ เนี่ย กัดกินหมดละถ้าเฮาบ่ล้อมหัว พูดพ่อใหญ่อยู่ข้างหน้า ป่าดอกไม้ป่าพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ เห็นไหม น่าสิ ดู อ่านเช่นอีกเฮีย สะอ่อนพี่น้องสะอ่อนพูดอะ
Hey, da ist so viele Blumen da drinnen.
ยะ
Nicht gut.
Und dann fliehen wieder kommen.
Nicht gut.
อ่ะ
Nicht gut, die Blumen.
ดูเฮียฮานเถอะดิ
Die Blumen nicht gut.
งามเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เห็นบ่พี่น้อง เฮ้ยงามคัก ถุงใส่เห็ดจ้ะมาเก็บเห็ดกับบ่มีเห็ดจักดอก <laughs> พูดละโอ้ยสะอ่อน คอม คอมครับพี่ สะอ่อนบ่จ้ะสาวเว้น เนี่ย <laughs> งามเนาะพี่น้องงามเนาะเอ้ย ชุดเก็บเห็ดเด้นี่จ้ะ ครับเหีย พูดนะพี่น้องโอ้ย <laughs> สะอ่อนเนาะจ้ะ แค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจ้แดงสิพา กลับบ้านแล้วเห็ดบ่มีกับสิพากลับบ้านละจ้ะ บัดนี้
Nicht gut, die Blumen.
สวัสดีจ้า